ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับใน ช่องกันเอ็กกันอีกแล้ว ซึ่งวันนี้เราไม่ได้อัดเราเราไม่ได้อัด map obby ที่มันมีแบบ story อะไรก็ไม่รู้แบบในแบบ map Brookhaven อะ ครั้งที่แล้วแบบ มีแบบ story ไงแบบสร้างเนื้อเรื่องขึ้นมาเองไง ที่จริงอะเนื้อเรื่องของเกมไม่มีหรอกสร้างเนื้อเรื่องขึ้นมาเองเมื่อตอนนั้นตอนนี้เราจะแบบอ่านแบบชิวๆนะตอนนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่าเออ The Ripper อุ้ย ตกไปด้วย ไม่เออไม่ใช่นั่นมัน The Rapper มาขั้นตอนแรกก็คือ อันนี้มันจะแบบ เขาเขาจะแบบ อาหารมันจะลงมาจากชั้นแรกใช่ไหมแล้วมันก็จะค่อยๆลงมาเรื่อยๆแล้วแบบคนข้างล่างก็จะไม่ค่อยมีอะไรกินเพราะว่าคนข้างบนกินหมดแล้ว แต่ตอนนี้เรามีของติดตัวมาเอ้ยอาหาร คือระวังการกินนิดหนึ่งเพราะว่าการกินเกมนี้มันทำให้เราเหนื่อยไม่รู้ทำไม การกินเกมนี้ทำให้เราเหนื่อย ซึ่งแบบเกมนี้มันก็จะเป็นเกมที่แบบ ใสๆเนาะไม่โหดร้ายมากอะจริงไหมโอ้ย อืม โอ้ย โอเคฮิวก่อน ทำอะไรเดี๋ยวคุณผู้หญิงหยุดหยุดหยุด อ่ะคนนี้คนนี้ซ้ำเติมไหม ซ้ำเติมไหมซ้ำเติม อ่า เฮ้ยวันดี เฮ้ยหนังสืออะไรอ่ะเฮ้ยหยุดไอพวกไอพวก infection smile เชือกของ เราเราต้องมีเชือกที่จะขึ้นไปในชั้นที่สูงขึ้นแล้วแล้วเราจะแบบไม่ได้โดนพวกนี้ฆ่าต่อไปแต่ถ้าเราแบบไอคนนี้เขามีหนังสือเหรอ หิว หิวก็ลงไปลงไปลงไปเกิดใหม่ซะสิลงไปเกิดใหม่ซะสิบอกเลย ในสวรรค์มีอะไรเยอะแยะให้เรากินนะจริงจ้ะอุ้ย เฮ้ย อย่าหิวอย่าหิว อย่าหิว ได้โปรดละอย่าหิวเถอะ โอ๊ย ในเกมนี้มันกินคนด้วยกันได้ด้วยอุ้ยผลักกันตกลงไปเอ้ยเกือบตกแล้วเมื่อกี้โอ๊ย อันนี้คือสิ่งที่เราได้จากการเออ ไปไป ทักทายพวกเขา เราเราเราจะเกิดใหม่ขึ้นเรื่อยๆนะอุ้ยชั้นยี่สิบหกเลยเหรอชั้นนี้มีคนเยอะแฮะ เอ้ยเกือบไปแล้ว <laughs> สันติไม่ใช่ทางออก จำไว้นะว่าเกมนี้สันติไม่ใช่ทางออกแต่ว่าเราต้อง รอเชือกอย่างเดียวเฮ้ยเรามีสเปรย์ เราสามารถเขียนได้แต่เราต้องหาผ้ามาก่อน อัปเดตสถานโอเคอัปเดตสถานการณ์หนึ่งเมื่อกี้เราเพิ่งผลักคนตกลงไปหวัดดี นี่แน่ อ่า เราอย่าผลัก เฮ้ยเหมือนว่าคุณผู้หญิงคนนี้จะกลัวเราอะดูดิ เขาดูแบบ กลัวเราเหรอกลัวเราเหรอ เราเราเราต้องเราต้องใช้หนังสือฟาดเขาปึ๊บ บล็อกด้วยหนังสือ บล็อกบล็อกก่อนบล็อก บล็อก บล็อกก่อนบล็อกก่อนบล็อกอึ๊บโอ๊ยเจ็บ เจ็บ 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 โอ๊ย อุ้ยออก หืม ผู้หญิงคนนี้ บล็อกบล็อก บล็อกบล็อกแล้วก็ตีเรื่องหนังสือ เป็นหนังสืออะไรที่แบบไร้ประโยชน์มาก ไม่ชอบผู้หญิงคนนี้เลย เขาดูแบบ น่าเกลียดอะ โอ๊ยหยุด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  หยุด อึ๊บนั่นแหละตีให้มึน ตีให้มึนแล้วก็เออ แล้วก็มีไหม ขอของหน่อย ใช้มือดีกว่าคิดว่านะใช้มือดีกว่า อึ๊บนั่นแหละ บล็อกให้ได้ เออใช้มือดีกว่า เออบ๊ายบาย เจอกันใหม่ชาติหน้า ถึงตาคุณแล้วสินะ ถึงตาคุณแล้วสินะ อืมโอเค เหมือนว่าจะมาในชั้นที่เท่าไหร่เนี่ยชั้นยี่สิบเจ็ดเลยเหรอใกล้มากเลยนะ หวัดดี หวัดดีอ่ะ นั่นแหละ เขาไม่น่าไว้ใจมากๆเลยอะทำไมทำไมเขายังอยู่ทำไมเขายังอยู่เบคอนเอ้ยไม่ใช่เบคอนดิ นูบนูบอุ้ย ขอโทษครับ ไม่เป็นไรเรามี first aid เม็ด first aid first aid โอเคเขาตอมใจละ เราเราโอ๊ย คุณผู้หญิงคนนี้เขาแบบนักเลงเกินอ่ะ เออเรายังไม่ได้เปิดอะไรเขาเลย เขาก็มาเปิดเราก่อนแล้ว คนนี้ก็เหมือนกัน คนมีมีด คนมีมีดถือว่าเป็นคนไม่ดีอ๋อ อุ้ยหิวโอเคหิวเสร็จก็ไป มีดถือว่าเป็นคนไม่ดีเอาเขาเขาไม่หล่นอ่ะเขาแบบเน็ตดีเน็ต เน็ตไม่ดีมีมีประโยชน์อย่างนี้นี่เองอ่ะเขาไม่ตกง่ายๆหรอกเฮ้ยทำไมเขาลอย เขาลอยเขาลอยเขาลอยก็ต้องทำแหละซ้ำเติม ฉุดกระชากลากเขา นี่เขาจะไม่มีวันได้เห็นหน้าพระจันทร์อีกรอบหนึ่ง นั่นแหละ เขาเรียกว่าแบบ ดีวินาทีเอ้ยไอคนนี้ที่มันช่วยเราแล้วแบบเราไปหักหลังเขาอ่ะเอ้ยปั๊บนั่นแหละคุณผู้หญิงคนนี้หาเรื่องแล้วเหรอหาเรื่องเหรอหาเรื่อง โอ้ยโดนโดนกระหน่ำแทงโดยมีดโดยมีดเจ็ดแผล กินรับประทานข้าวก่อน กินรับประทานข้าว อะไรคือกินรับประทานข้าว กินรับประทานข้าวเหรอกินรับประทานข้าวเหรอเฮ้ยอันนี้เป็นจุดชุนละมุนออก ลงมาด้วยแล้วกัน อยากจะรู้เหมือนกันว่าชั้นล่างสุดมันมีอะไรอ๋อ ดูดิไอคนหนังสือ นอนเออ ไปรอด้วย โต๊ะอาหาร โต๊ะอาหารรอด้วย เอาไป เอาเกสตัวนี้เขาฆ่าแล้วก็กินไปแล้วโถ่เอ้ย เอาทำไมทำอย่างนั้นล่ะ เราเราต้องแบบเป็นมิตรกันไม่ใช่เหรอ ทำไม ทำไมนายทำอย่างนี้ โอ๊ย ทำไมรู้สึกว่าพูดมากเหลือเกิน อึบ ผลักนายออกไป นายไม่สมควรได้รับอาหารอันนี้ พวกเขาต่างหากที่จะสมควรรับ เฮ้ย นี่มันชั้นที่สามสิบแล้วนะ โอ้ย อันนี้คือชั้นที่สามสิบที่โหดที่สุด เท่าที่เคยเห็นมา อาหาร อาหารลงมาเหลือน้อยมาก และเราก็ต้องฆ่าด้วยมือเท่านั้น ห้าม เพราะว่ามันผลักตกไม่ได้ เฮ้ย ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก อ้า นายหลอกเรา หลอกเราอะ หลอกเราอะ หลอกเรา หลอกเราเหรอ เฮ้ย เรามี เรามี first aid เม็ด first first aid เม็ดอะไรอะ เออ พูดไม่รู้เรื่องแล้ว คลิปนี้พูดไม่รู้เรื่องเลย รู้สึกว่าตัวเองพูดไม่รู้เรื่อง เนี่ยเขาชอบเกณฑ์ เกณฑ์มัสเซิลอย่างเดียวเลยอะ โอ้ย ภาษาอังกฤษ ดูคนนี้เขาจะกินกันละ อาหารลงมาไม่ถึงตรงนี้ต้องกินกันอย่างเดียว เท่านั้นถึงจะอยู่รอด ผู้ที่ เออ นั่นแหละ ผู้ที่แข็งแกร่งจะเป็นผู้ที่อยู่รอด คนนั้นน่าจะเป็นแบบพวกที่แบบชอบอยู่คนเดียว ถ้าใครมายุ่งก็จะแบบ เอ เอฟ เค ใช่ไหม เอ เอฟ เอ เอฟ ไก่ เค เอฟ นั่นแหละ ปล่อยเขาไปตามยถากรรมเถอะ และนี่คือสิ่งที่พวกข้างบนทำ ไม่ลงมาเลย นอกจากรอความตายของพวกเราอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ย นี่ชีวิตพวกเราไม่มีค่าเลยหรือไงเนี่ย โอ้โห ไป เออ ลงเข้านรกขุมที่เจ็ดซะ คืออะไร คืออะไร คืออะไรอะเมื่อกี้ <laughs> นรกขุมที่เจ็ดเนี่ย เนี่ย พวกนี้เขาจะตีอย่างเดียวอะ สันติไม่ใช่ทางออกใช่ไหม เมื่อสันติไม่ใช่ทางออกก็ นี่แหละ กินกันเองอะทางออกรอดที่สุดละ เออ บล็อกก่อน บล็อกก่อน บล็อกเป็นสิ่งที่ดีงามมาก ตอนนี้เราเหนื่อยมากเลยนะ เออ นั่นแหละ เฮ้ย ทำอะไร นายคิดไม่ไม่ซื่ออะ นายคิดไม่ซื่อ อ้าว ชั้นนี้จะดีหน่อยนะ เพราะมันจะมีแบบคนตกลงมาให้เรากินเรื่อยๆไง ทำไมเราดูโหดร้ายจังเลยคลิปเนี้ย โหดมากนะ โหด โหดมากเหรอคนเนี้ย คนเนี้ยโหดมากนะเหรอ โหดมาก เราจำคนนี้ได้ คนนี้ที่ทำให้เราผลัก ที่ผลักเราตกไง ไอ้พวกเว้นเดอะเว้นเดอะไวท์บอร์ดอะ ไอ้พวกไวท์บอร์ดอะ เราขอจัดการคนนี้ก่อน จัดการคนนี้ก่อน จัดการคนนี้ก่อน คนนี้เขาหาเรื่องเราทุกวัน ใช่หรือเปล่า อ๋อคนนี้เขาเผลอตกมาแต่ยังไม่ตาย เป็นไปได้ยังไงอุ้ย อุ้ยหยุดนะหยุด โอ้ย เจ้าพวกเออ นี่ ไป อันนี้เขาขอให้ขอให้เราฆ่าเขาใช่ไหมเราก็จะจัดให้ตามคำขอตามตามธรรมเนียมเลยตามธรรมเนียมของที่นี่ที่นี่คือ โอ๊ยโอ๊ยเราโดนลูกหลงอ่ะ เป็นคนไม่ดีอีกแล้วนะ สอนแกกี่ครั้งเนี่ย ให้แกเป็นคนดีในต่อสังคมและชีวิตแวดล้อมนั่นแหละ กลายเป็นรากมะม่วงซะ เออพวกพวกนี้เป็นคนไม่ดี อุ้ย เนี่ยบอกว่าจะให้ฆ่าก็หนีอ่ะ เนี่ยสองใจอ่ะ สองใจสองใจก็ต้องแบบโดนอย่างนี้ โดนประหารชีวิตซะสองใจใช่ไหม สองใจเหรอสองใจใช่ไหม พวกสองใจก็โดนอย่างนี้แหละ พวกสองใจอ่ะ เนี่ย เรากินได้แต่เราจะเหนื่อยไงเรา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 ได้แบบเฮ้ยไอคนนี้ยังอยู่รอดได้ไงเนี่ยปกติเราต้อง ปกติประชากรชุดนี้ต้องตายกันเกือบหมดแล้วสิแล้วเนี่ยประชากรชุดใหม่ ที่เขานั้นพยายามที่จะ เฮลี่เฮปกินอ้อย เราเลือดเต็มนะ นายก็นายก็เลือดเต็มเหมือนกัน ไม่ต้องละไม่ต้องละไม่ต้องละ เป็นอะไรมากไหมเนี่ย คุณอะเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งหรือเปล่า นั่นน่าจะใช่ไปหาหมอไหม ไปหาหมอไหมเดี๋ยวพาไปหาหมอเลย เฮ้ยนายทำผิดอะไรถึงต้องมาติดคุกเดี๋ยวลิฟต์เนี่ย โอ๊ยหยุด ไอคนนี้เขาแบบ มาเผชิญโลกภายนอกครั้งแรกเขาต้องเจออย่างนี้กินเลย โอ๊ย ไอพวกไอพวก ก็เป็นยังไงกันบ้างวันนี้ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพราะว่าในคลิปคลิปหน้าตอนนี้ไอ้พวกแบบสองคนนี้มันกำลังแบบลุมเราอย่างน่าสงสาร แล้วก็กำลังเออ คนเนี้ยเขาไม่ยอมตายสักทีฆ่าฉันเถอะ ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า ร้องก็เพี้ยนบ๊ายบายลาก่อย